เปิดปูมหลังวัดหงส์รัตนาราม เหตุใดผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ผู้บัญชาการทหารบก เลือกอุปสมบทที่นี่ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา พลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ รองราชเลขาธิการพระราชวัง และอดีตผู้บัญชาการทหารบก ได้เข้าพิธีอุปสมบท ที่วัดหงส์รัตนาราม ราชวรวิหาร เขตบางกอกใหญ่ หลังเกษียณอายุราชการ เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา ได้ฉายาว่า อภิรัตโน แปลว่า ผู้มีพระรัตนตรัยเป็นที่ตั้ง โดยมีผู้บัญชาการเหล่าทัพ ทั้งพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ ผู้บัญชาการทหารสูงสุด พร้อมด้วย พลเรือเอกชาติชายศรีวรขาน ผู้บัญชาการทหารเรือ และพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ รวมไปถึงชูวิทย์กมลวิศิษฎ์เข้าร่วมพิธีครั้งนี้ด้วย ก่อนหน้านี้ไม่นาน พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดา ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ก็ได้เข้าอุปสมบทที่วัดดังกล่าวไปก่อนหน้านี้ ได้รับฉายาว่า จินตชโย แปลว่า ผู้ชนะจิตใจสำหรับวัดหงส์รัตนาราม ราชวรวิหาร นับได้ว่าเป็นวัดเก่าแก่ คู่ฝั่งธนบุรี สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยอยุธยา เรียกวัดขัวหงส์ ตั้งตามชื่อเศรษฐีชาวจีน ผู้สร้างก็คือนายหงส์ ตั้งอยู่ใกล้กับวัดอรุณราชวราราม และกองทัพเรือ บนพื้นที่ขนาด สี่สิบหก ไร่ หนึ่งงาน ยี่สิบสาม ตารางวา ในสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช วัดหงส์รัตนาราม นับได้ว่ามีความสำคัญยิ่ง โดยเป็นวัดที่ตั้งอยู่ใกล้กับพระบรมมหาราชวัง ทั้งยังอยู่ในพระราชูปถัมภ์ของพระองค์มาตลอดรัชสมัย เป็นวัดที่พระเจ้าตากสินมหาราช ใช้ในการเตรียมกำลังต่อสู้กับข้าศึก เป็นลานฝึกดาบและมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ในการทำพิธีก่อนออกศึกสงคราม อีกทั้งเสด็จไปนั่งวิปัสสนากรรมฐานในพระอุโบสถหลังจากพักภารกิจเสมอ ทั้งนี้วัดหงส์รัตนาราม ราชวรวิหาร นับเป็นวัดที่ทหารและตำรวจให้ความเคารพศรัทธาอย่างยิ่ง เดินทางมาประกอบพิธีทางศาสนา และสักการะศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช รวมทั้งทำพิธีตามความเชื่อ ที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่บ่อยครั้ง อาทิ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาน พลตำรวจตรีเสนิทสำราญสำรวจกิจ และพลตำรวจตรีต่อศักดิ์สุขวิมล นอกจากนี้พลเอกเฉลิมชัย สิทธิศาสตร์ องคมนตรี และอดีตผู้บัญชาการทหารบก ได้มาปลูกต้นรวงผึ้งไว้ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ว่ากันว่าบุคคลเหล่านี้เลื่อมใสศรัทธาในพระเทพปริยัติมุนี หรือเจ้าคุณมีชัย เจ้าอาวาสเป็นอย่างมาก โดยต่างเข้ามากราบไหว้สนทนาธรรม เจ้าคุณมีชัย นับได้ว่าเป็นพระนักสอนหลักธรรมชีวิต และนักสร้าง นักพัฒนา โดยพลเอกประยุทธ์นับถือเจ้าคุณมีชัยมาก คนสนิทได้เปิดเผยว่า เชื่อในคำแนะนำของพระเทพปริยัติมุนีเป็นอย่างมาก เมื่อจะทำการอะไรก็จะประสบผลสำเร็จไปเสียทุกเรื่อง อย่างไรก็ตาม ก็มีลูกศิษย์ลูกหาหลายวงการ รวมไปถึงนักการเมืองหลายๆพรรค นิยมมากราบไหว้สม่ำเสมอ จึงได้เห็นภาพถ่ายตามงานพิธีสำคัญสำคัญ ระดับประเทศหลายครั้ง และยังได้รับเชิญให้ไปทำบุญตามหน่วยงานต่างๆ โดยเฉพาะตำรวจ ทหาร ทั้งนี้พระเทพปริยัติมุนี หรือเจ้าคุณมีชัย ได้รับแต่งตั้งให้เป็นเจ้าอาวาสภายหลัง พระเทพรัตนโมลี เจ้าอาวาสขณะนั้น มรณภาพเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โดยที่ประชุมมหาเถรสมาคม เห็นชอบให้ เจ้าคุณมีชัย ผู้ช่วยเจ้าอาวาสขณะนั้น ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสแทน เจ้าคุณมีชัยเกิดเมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยเจ็ด เป็นชาวจังหวัดจันทบุรี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้เลื่อนสมณศักดิ์ เป็นพระราชาคณะชั้นเทพ ที่พระเทพปริยัติมุนี ศรีวิสุทธินายก ตีปิฎกบัณฑิต มหาคณิสร บวรสังฆราม คามวาสี นอกจากนี้วัดหงส์รัตนาราม ราชวรวิหาร ยังมีหลวงพ่อสมบูรณ์ รัตนายาโน พระเกจิอาจารย์ชื่อดัง ที่นักสะสมวัตถุมงคล รู้จักชื่อเสียงกิตติศัพท์เป็นอย่างดี เป็นพระเกจิในระดับแถวหน้า ที่จัดสร้างวัตถุมงคล ที่มีพุทธคุณเด่นรอบด้าน ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าอาวาส หลวงพ่อสมบูรณ์ ศึกษาวิชาทำน้ำมนต์และวิทยาคม จากพระอธิการเครื่อง สุภัทโท วัดสระกำแพงใหญ่ จังหวัดศรีสะเกษ จากนั้นย้ายมาจำพรรษาที่วัดพงพศ ศึกษาวิชากับหลวงปู่ใหญ่ลา ซึ่งมีชื่อเสียงโด่งดัง ก่อนที่พระเทพรัตนโมลี เจ้าอาวาสวัดหงส์รัตนาราม ในขณะนั้น จะชวนย้ายเข้ามาที่วัดหงส์รัตนาราม ด้านวัตถุมงคลที่สร้าง ล้วนแล้วแต่เป็นที่เสาะแสวงหา ที่ได้รับความนิยมจากนักสะสมอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นเหรียญ รูปเหมือนหลังหนุมาน รุ่นมหาสมบูรณ์ มหาปราบ เครื่องรางหนุมาน มหากัน โดยภายในวัดแห่งนี้ยังมีโบราณสถาน และโบราณวัตถุที่สำคัญ ประกอบด้วย พระอุโบสถที่มีขนาดใหญ่ ด้านในมีเสาใหญ่ขนาดสามคนโอบ ตั้งตระหง่านถึงสิบสองต้น ภายในพระอุโบสถประดิษฐานพระพุทธรูปสำคัญ คือหลวงพ่อพระเสน องค์ดำเล็กๆ หน้าองค์พระประธาน เป็นพระพุทธรูป ศิลปะล้านช้าง ปางมารวิชัย ขัดสมาธิราบ ขนาดหน้าตักกว้าง ยี่สิบห้าจุดห้า นิ้ว ทำจากสำริด ส่วนพระประธานในอุโบสถ เป็นพระพุทธรูป ปูนปั้น ลงรักปิดทอง ปางมารวิชัย ศิลปะสมัยอู่ทอง หน้าตักกว้าง สองจุดหกศูนย์ เมตร สูง สามจุดห้าศูนย์ เมตร ไม่มีพระนาม และไม่ทราบประวัติว่าสร้างขึ้นในสมัยใด ขณะที่ด้านหลังพระอุโบสถ เป็นวิหารที่ประดิษฐาน พระพุทธรูปทองคำโบราณ คือหลวงพ่อสุข เดิมที่เป็นพระหุ้มปูน มีพระลักษณะเป็นพระพุทธรูป สมัยรัตนโกสินทร์ ประดิษฐานอยู่ในพระวิหาร หลังพระอุโบสถ ซึ่งชำรุดทรุดโทรมหักพัง ใช้การไม่ได้ จนคนทั้งหลายเรียกว่า วิหารร้าง ต่อมาเกิดความบังเอิญ คือรอยกระเทาะของปูนหุ้ม ที่พระอุระหลุดออก เห็นเนื้อในเป็นทองสีสุกงาม มีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมาก ว่ากันว่า หลวงพ่อวัดหงส์มีขนาดใหญ่ เป็นรองจากหลวงพ่อทองคำวัดไตรมิตรเท่านั้น ด้านปีกของวัดมีสระน้ำมนต์ขนาดใหญ่ รูปสระเป็นลักษณะสี่เหลี่ยม ผืนผ้า ประมาณ หก วา ยาวประมาณ ยี่สิบหก วา ลึกประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตร ตั้งอยู่ด้านตะวันตก ส่วนท้ายของวัด แต่ตามพื้นที่เดิมของวัดทั้งหมด อยู่ตรงกลางติดไปทางตะวันตก มีตำนานเล่าขานสืบต่อกันมาว่า สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ทรงเสด็จมาสรงน้ำที่วัดหงส์แห่งนี้ ก่อนออกศึกสงครามทุกครั้ง และเมื่อมีพิธีสำคัญของแผ่นดิน ทั้งนี้ในสมัยก่อน ประชาชนจะพากันมาอาบน้ำในสระกันอยู่เสมอ โดยเฉพาะเสาห้าด้วยแล้ว ผู้คนหนาแน่นมาก ต้องรอกันเป็นชั่วโมงถึงจะได้อาบ ผู้เฒ่าผู้ใหญ่เคยเล่าว่า ศักดิ์สิทธิ์นัก และประสิทธิ์ประสาทความขลัง ความศักดิ์สิทธิ์ให้ได้ตามเจตจำนงทีเดียว ปัจจุบันบริเวณสระน้ำมนต์ได้มีการปรับปรุงภูมิทัศน์ให้ดูสวยงามยิ่งขึ้น ตัวสระถูกออกแบบให้เป็นมาตรฐาน มีความสงบรื่นรมย์ เหมาะแก่การท่องเที่ยว พักผ่อนหย่อนใจ สำหรับวัดนี้มีข้าราชการทหาร ตำรวจชั้นผู้ใหญ่หลายท่าน มีความเลื่อมใสศรัทธา ในพระเทพปริยัติมุนี มาสนทนาธรรม และร่วมทำบุญ เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลในชีวิต ซึ่งเป็นเรื่องบังเอิญหรือฟ้าลิขิต ที่พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดา อดีตผบตร และพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ รองราชเลขาธิการพระราชวัง และอดีตผบทบ ได้มาบวชที่วัดหงส์รัตนารามราชวรวิหาร ในประเด็นนี้คงต้องอนุโมทนาบุญ เพื่อความสงบของพระทั้งสองรูปด้วย